สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำยำขนมจีนใส่ปลาแซลมอน แบบแซ่บนัวทานค่ะ สาวก็ได้ต้มเส้นขนมจีนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมายำใส่กับปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนหั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นปลาแซลมอนนอร์เวย์ค่ะ สาวก็หั่นเป็นชิ้นไม่หนาแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักที่จะใส่ไปในยำวันนี้นะคะ ก็มีถั่วฝักยาวหั่นฝอย มะเขือเทศค่ะ ก็จากสวนเลยนะคะ หอมแขกค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกหวานนะคะ จากสวนที่สามีค่ะ ก็หั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ตามชอบค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีจีนแล้วก็ผักชีใบยาวรวมกันนะคะ น้ำมะนาวค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกสดจากสวนนะคะ แล้วก็มีรากผักชีสับ แล้วก็ต้นผักชีค่ะ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือปั่นส่วนผสมที่จะมาทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ หรือน้ำราดน้ำยำของเราค่ะ ก็มีพริก มีรากผักชีนะคะ มีต้นผักชี สาวก็ใส่ทั้งต้นผักชีฝรั่ง แล้วก็ต้นผักชีจีนนะคะ ได้พริกปั่นตามที่ชอบแล้วนะคะ ก็มาเทใส่ถ้วยค่ะ สาวก็จะผสมส่วนผสม ของอ่าน้ำยำก่อนนะคะ ก็ผสมในถ้วยชิมก่อนค่ะ ให้ได้รสตามชอบนะคะ สาวจะใส่น้ำมะนาวลงไปในโถปั่นด้วยนะคะ จะ จะล้างเอาพริกที่อยู่ข้างในแล้วก็รากผักชีที่ปั่นในนี้ออกมาให้หมดค่ะ เสียดายนะคะ จะได้กลิ่นหอมด้วยค่ะ สาวไม่ทานเผ็ดมากก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยำที่สาวใช้ที่สาวทำปกติก็ไม่มีน้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะใส่เท่าที่มีค่ะ ก็ใส่มะนาว ก็ใส่น้ำมะนาวเข้าไปอีกนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ปรุงรสตามชอบค่ะ สาวชอบรสเปรี้ยวหวานนะคะ สาวก็จะปรุงประมาณนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลอีกเกือบหนึ่งช้อนนะคะ ใครไม่ปรุง ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ ก็จะออกน้ำจิ้มรสชาติเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีรสนัวของน้ำปลาร้าค่ะ สาวก็ใส่น้ำปลาร้าไปอีกสามช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ก็ชิมรสดูตามชอบค่ะ วันนี้สาวก็จะใส่ ใบมะกรูดซอยลงไปด้วยนะคะ ให้มีกลิ่นหอมค่ะ เพราะว่าวันนี้ยำเส้นขนมจีนเราใส่ปลาสดนะคะ เป็นปลาแซลมอนนอร์เวย์ค่ะ ก็จะมีกลิ่นของรากผักชีนะคะ แล้วก็ต้นผักชีอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ น้ำยำก็ได้ตามที่ชอบแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเตรียมเส้นสำหรับยำค่ะ เส้นขนมจีนสาวก็จะฉีกเขาออกนะคะ ไม่ให้เขาแน่นเกินไปแล้วก็ไม่ให้เขายาวมากค่ะ เวลาทานจะได้สะดวกนะคะ แล้วก็เวลาคนผสมก็จะได้คนง่ายขึ้นค่ะ ต่อมาก็มาราดน้ำยำนะคะ สาวก็จะราดลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ไม่ได้ราดทั้งหมดทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำยำจะจะทยอยราดลงไปค่ะ อันนี้ก็ คนให้เข้ากันกับเส้นก่อนนะคะ ให้เส้นขนมจีนเขาแยกออกจากกันค่ะ ให้เขาซึม ให้น้ำยำซึมเข้ากับเส้นขนมจีนก่อนนะคะ สาวก็จะเกลี่ยๆนะคะ ให้เส้นเขาแยกออกจากกันนะคะ ไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ สาวก็จะทยอยใส่น้ำยำไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ใส่หมดทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้เส้นอืดแล้วก็เสียรสชาตินะคะ ต่อมาก็มาใส่ผักค่ะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกหวาน พริกชี้ฟ้า ถั่วฝักยาวหั่น แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปวันนี้ใส่ผักเยอะมากนะคะ เพราะว่าอยากทานให้เป็น ให้มีประโยชน์นะคะ เป็นสลัดเนาะ ทั้งมะเขือเทศ แล้วก็ทั้งปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ผักอื่นๆค่ะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จะสังเกตว่าเส้นขนมจีนเขาก็แยกออกจากกันเป็นเส้นๆดีแล้วนะคะ ไม่ได้จับกันเป็นก้อน ต่อมาก็มาใส่ปลาแซลมอนลงไปค่ะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนอร์เวย์สดนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง รากผักชีอยู่ในน้ำจิ้มเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็นัว <laughs> ใครไม่ชอบปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้สาวก็ยำใส่น้ำปลาร้าด้วยเนาะ น้ำปลาร้าไหมก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่น้ำยำลงไปอีกค่ะ แล้วก็โรยใบมะกรูดค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีจีนที่ซอยไว้ลงไปค่ะ ใส่จัดเต็มทุกอย่างนะคะ จะได้อร่อยค่ะ กลิ่นก็หอมๆนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ปลาแซลมอนก็ทานแบบสดนะคะ วันนี้เนาะไม่ได้ทำสุกนะคะ ใครไม่ทานดิบก็ทำให้สุกก่อนได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องทำสุกนานนะคะ ทำให้สุกแค่นิดเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ หรือจะทานสดแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนอร์เวย์นะคะ เป็นปลาแซลมอนทะเลค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็มาจัดใส่จานนะคะ สาวก็เอาผักที่สาวเก็บมาจากสวนนะคะ มาจัดจานเนาะ ทั้งพริกปาปริก้าแล้วก็พริก เอ่อ พริก พริกหวานนะคะ <laughs> ก็เททุกอย่างใส่จานค่ะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ อันนี้ก็ทำทานเองนะคะ ก็พยายามจัดจานให้สวยนะคะ จะได้ออกมาน่าทานค่ะ ยำปลาแซลมอนใส่เส้นขนมจีนหรือยำเส้นขนมจีนใส่ปลาแซลมอน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่สาวทำใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ น้ำปลาร้าไหมก็อร่อยนะคะ เพิ่มรสชาติอร่อยไปอีกแบบค่ะ น้ำจิ้มวันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อ รสชาติเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่กับยำขนมจีนแล้วก็ปลาแซลมอนเข้ากันดีเลยค่ะ ก็โรยด้วยผักชีนะคะที่แบ่งไว้นะคะ ให้เขาสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มที่เหลือค่ะ ราดน้ำจิ้มลงไปอีก อันนี้ก็เป็น รอบสุดท้ายแล้วนะคะ น้ำจิ้มที่ทำในวันนี้ก็ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ รสชาติก็ไม่ได้เผ็ดมาก เผ็ดกำลังดีค่ะ อันนี้ก็ใส่ตามชอบนะคะ ใครทานเผ็ดก็ใส่พริกเยอะได้ค่ะ สาวทานไม่เผ็ดมากก็กำลังดีเลยค่ะ ก็ออกมากลิ่นหอมนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ หน้าตาก็น่าทานนะคะ ผักสดๆจากสวนด้วยค่ะวันนี้เนาะ ใส่หลายอย่างเลยนะคะ ก็เก็บมาแต่งหน้าด้วยแล้วก็มาทานร่วมด้วยนะคะ ผักสลัดเนาะ ก็ออกมาสีสันหน้าตาน่าทานนะคะ ยำขนมจีนใส่ปลาแซลม่อน ใส่น้ำปลาร้านะคะ ในครั้งนี้ก็ออกมาอร่อยนะคะ รสชาติถูกปากถูกใจแล้วค่ะ สีสันหน้าตาก็น่าทานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ